นางสาวภาวินีชุมศรีทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนพร้อมด้วยกลุ่มการ์ดวีโว่ 30 คนเดินทางมายังสำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกหลังพนักงานอัยการนัดส่งตัวผู้ต้องหาฟ้องศาลคดีที่พนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินส่งสำนวนฟ้องนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้แกนนำกลุ่มการ์ดวีโว่และกลุ่มการ์ดวีโว่รวม 45 คนในข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินความผิดตามพรบควบคุมโรคและข้อหาอื่นๆกรณีที่กลุ่มผู้ต้องหาถูกจับกุมบริเวณลานจอดรถศูนย์การค้าเมเจอร์รัชโยธินและสกัดกั้นรถควบคุมผู้ต้องหาบริเวณฝั่งตรงข้ามสำนักงานอัยการสูงสุดระหว่างการชุมนุมหน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา ขณะที่นายปิยรัตน์ผู้ต้องหาที่ 1 ยังถูกคุมขังในเรือนจำที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนื่องจากไม่ได้รับการประกันตัวคดีหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยนางสาวภาวินีกล่าวว่าวันนี้พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง 45 คนตามความเห็นของพนักงานสอบสวนซึ่งตามขั้นตอนจะนำตัวผู้ต้องหาไปส่งฟ้องต่อศาลอาญาทันทีโดยทนายความได้เตรียมหลักทรัพย์เพื่อยื่นต่อศาลขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีต่อไป สำหรับเหตุการณ์เมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมามีการชุมนุมของกลุ่มรีเดมที่นัดรวมตัวกันบริเวณ5แยกลาดพร้าวก่อนที่จะเดินเท้ามายังศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกระหว่างนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ตำรวจเข้าจับกุมนายปิยรัตน์และกลุ่มการ์ดวีโว่บริเวณลานจอดรถห้างสรรพสินค้าเมเจอร์รัชโยธินก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชิงตัวผู้ต้องหาโดยกลุ่มการ์ดที่เหลือได้ล้อมรถควบคุมตัวและสกัดรถเอาไว้ได้บริเวณถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามสำนักงานอัยการสูงสุด สำหรับวันนี้มีผู้ต้องหาจำนวน 30 คนที่ถูกส่งฟ้องต่อศาล ส่วนผู้ต้องหาอีก 15 คนที่เหลือได้รับการประกันตัวจากศาลซึ่งทนายความจะนัดมารับทราบคำสั่งฟ้องอีกครั้งในวันที่ 26 เมษายนนี้